กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะจ๊ะ ฮานอยสูตรจริงใจ 100% นะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่0กับ9นะคะ 0กับ9นะคะ มาตั้งแต่สายวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ09 ดูซิพี่น้อง นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ21นะคะ ก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมาเนาะ ส่วนล่างนะคะ13นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะนอยพิเศษนะคะ06นะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ตัววิ่งของเรา0มานะคะ ส่วนล่างนะคะ39นะคะ ก็มานะคะมา93เข้าตัวกลับเนาะ9339นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วนน้อยปกตินะคะ09นะคะ มาตัวเน้นมาตัวชอบเข้าตัวตรงนะคะ ส่วนล่างนะคะ7007นะคะ ก็เข้าตัวกลับนะคะ แต่ก็ยังดีที่มาตัวเน้นนะคะ พี่น้องจ๋า นอย VIP นะคะ27นะคะ27ก็หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันของเราถ้าใครจับคู่เป็นก็เข้าเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วนล่างนะคะ44นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ สรุปคือ เข้ามา2น้อยนะคะ น้อยพิเศษเข้าล่างนะคะ ส่วนน้อยปกติเข้าบนเข้าล่างนะคะ แตกบนแตกล่างนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินลืมอะไร เอาลืมใส่ปีเสียนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวมานะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าฮานอยนะคะ สูตรจริงใจ 100% นะคะ วันที่ 19 นะคะ เดือน 10 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย สูตร จริงใจ 100% นะคะ เด่นนะคะ วิ่ง สำหรับสายวิ่งของแอดมินนะคะ แอดมินจะตีตารางกำลังวันใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะมีนะคะ มี 3 มี 4 มี 0 มี 1 มี 8 แล้วก็มี 5 นะคะ ตารางกำลังวันของแอดมินนะคะ 8ที่จริงไม่น่าเอานะคะ พี่น้องลืมนะคะ เรามีในชุดเด่นอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ 2 นะคะ กับ 8 นะคะ เราก็มาเจาะ2กันนะคะ ก็จะมีนะคะ 2 1 2 7 2 9 นะคะ ส่วนเด่น 8 นะคะ ก็จะเป็น 8 1 8 2 8 7 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันไว้ ก็จะมี 8 5 2 2 9 0 แล้วก็จะเป็น 2 3 ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 90 นะคะ 8558 นะคะ 2992 นะคะ แล้วก็จะเป็น 2112 เนาะ ก็จะเป็น 8228 นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะซูมให้เห็นชัดๆนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า